สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tanin Podcast รายการที่จะพาคุณไปดูภาพใหญ่ของโลก ผ่านข่าวรอบวันแบบเข้าใจง่าย ภาษาคนธรรมดาแต่ได้มุมคิดแบบรอบด้าน วันนี้ต้องบอกเลยว่าโลกทั้งใบเหมือนขยับพร้อมกันจริง ๆ หลายเหตุการณ์เกิดขึ้นในเวลาไล่ๆกันทั้งจีน ญี่ปุ่นเดือด สหรัฐส่งสัญญาณหนุนเต็มตัว และไต้หวันออกมาพูดแรงที่สุดในรอบหลายเดือน ทั้งหมดนี้ไม่ได้แยกกันครับ แต่เป็นจิ๊กซอว์เดียวกัน ที่กำลังก่อตัวเป็นความตึงเครียดในเอเชียตะวันออก ซึ่งอาจจะส่งผลยาวไปถึงเศรษฐกิจ การค้าและเสถียรภาพของภูมิภาคในระยะยาวด้วย วันนี้เราจะเอาข่าวสั้นๆ จากวันนี้ทั้งหมดจาก Reuters Financial Times ThaiPBS และสำนักข่าวต่างประเทศหลายแห่ง มาร้อยเรียงให้ฟังในภาษาแบบง่ายๆ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา แล้วทำไมเหตุการณ์เหล่านี้ถึงสำคัญกว่าที่หลายคนคิด ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันที่ภาพรวมก่อนครับ
ขอเริ่มจากภาพรวมก่อนนะครับ วันนี้มี สาม ข่าวใหญ่ที่สุดที่เกิดขึ้นพร้อมกันและเชื่อมกันอย่างชัดเจนมากๆ ข่าวแรก จีนออกมาตอบโต้ญี่ปุ่นแบบแข็งที่สุดในรอบปี โดยใช้แนวทาง Wolf Warrior Diplomacy คือการทูตเชิงรุก ตอบโต้ทันที ใช้ถ้อยคำรุนแรง และส่งสัญญาณกดดันรอบด้าน อันนี้ Reuters รายงานชัดเจนว่าเป็นสัญญาณที่จีนเอาจริง ข่าวที่ สอง ญี่ปุ่นเองกำลังตกอยู่ในภาวะกดดัน สอง ด้าน ด้านหนึ่งถูกจีนบีบให้ถอนคำพูดเรื่องไต้หวัน อีกด้านหนึ่งกลับได้รับแรงสนับสนุนจากสหรัฐอย่างเต็มตัว ซึ่ง Financial Times ถึงกับใช้คำว่า the U S has Takaichi's back หรือแปลง่ายๆ คือ สหรัฐหนุนหลังญี่ปุ่นแบบชัดเจน และข่าวที่ สาม ไต้หวันออกมาให้สัมภาษณ์กับ Reuters โดยใช้คำว่า จีนคือผู้ก่อปัญหาในภูมิภาค พร้อมแจกคู่มือเตรียมรับสถานการณ์ฉุกเฉินให้ประชาชน อันนี้บอกชัดว่าไต้หวันรู้สึกว่าอุณหภูมิทางภูมิรัฐศาสตร์มันกำลังสูงขึ้นจริงๆ สาม จุดนี้ จีน ญี่ปุ่น ไต้หวัน และการขยับตัวของสหรัฐ มันทำให้ภาพรวมวันนี้เหมือนเป็นชุดข่าวที่คนละเรื่อง แต่รวมกันผลักให้เอเชียเดือดขึ้นอีกระดับ
โอเคครับ เรามาเข้าสู่ตัวจุดไฟของเหตุการณ์ทั้งหมดในวันนี้ ซึ่งจริง ๆ แล้วมันเริ่มจากคำพูดเพียงประโยคเดียว แต่กลับส่งผลสะเทือนทั้งภูมิภาค เมื่อไม่กี่วันก่อนซานาเอะ ทาคาอิชิ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นคนใหม่ ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า ถ้าจีนเปิดปฏิบัติการทางทหารต่อไต้หวัน ญี่ปุ่นอาจต้องเข้ามามีบทบาททางทหารเพื่อรักษาเสถียรภาพภูมิภาค คำพูดนี้มันเป็นมากกว่าแค่การให้สัมภาษณ์นะครับ เพราะมันไปแตะเส้นแดงที่สุดของจีน จีนเคยพูดมาตลอดว่าไต้หวันคือเรื่องภายใน ไม่ใช่เรื่องของใคร แต่พอญี่ปุ่นพูดทำนองว่าถ้ามีอะไรเกิดจะเข้าไปยุ่งโดยตรง จีนมองว่านี่คือการประกาศชัดว่าญี่ปุ่นพร้อมข้ามเส้น และที่สำคัญกว่านั้น ประวัติศาสตร์จีนญี่ปุ่นไม่ได้ธรรมดาแบบประเทศเพื่อนบ้าน ความขัดแย้งจากสงครามโลกครั้งที่สองยังฝังอยู่ในความทรงจำของคนจีนจำนวนมาก พอผู้นำญี่ปุ่นพูดถึงเรื่องทหารกับไต้หวัน ก็ไม่แปลกที่จีนจะตอบโต้แบบรุนแรงกว่าปกติ หลังคำพูดนี้ออกมา สื่อจีนหลายสำนัก รวมถึงโฆษกกระทรวงต่างประเทศของจีน ใช้คำว่า ยั่วยุ ไร้ความรับผิดชอบ แทรกแซงกิจการภายในของจีนอย่างร้ายแรง ญี่ปุ่นเองก็รู้ว่าจุดนี้แรง เพราะหลังจากกระแสแรงขึ้น เจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นระดับสูงออกมาบอกว่า เป็นมุมมองในเชิงหลักการ ไม่ใช่การประกาศเจตนารมณ์จะเข้าสู่สงคราม แต่คำอธิบายนั้นก็ไม่ได้ทำให้สถานการณ์เบาลงเลย มันเหมือนพูดออกไปแล้วเก็บกลับไม่ได้ และนี่แหละครับ คือฟืนชิ้นแรกที่ทำให้สถานการณ์ระหว่างจีนญี่ปุ่น ลุกลามขึ้นมาทั้งหมดในวันนี้
หลังจากคำพูดของผู้นำญี่ปุ่นว่อนสื่อไปไม่กี่ชั่วโมง จีนเริ่มยิงกลับทันทีครับ และวันนี้ Reuters รายงานว่า จีนเรียกรูปแบบการตอบโต้ครั้งนี้ว่า Wolf Warrior Diplomacy หรือที่หลายคนรู้จักกันว่า การทูตนักรบหมาป่า นี่คือแนวทางการทูตที่จีนใช้เวลาต้องการตอบโต้แรงๆ ไม่ใช่น้ำเสียงนุ่มนวลแบบนักการทูตทั่ว ๆ ไป แต่เป็นสไตล์ตรงๆ แข็งๆ และบางครั้งก็ประชดประชันด้วยซ้ำ สิ่งที่จีนทำมีหลายชั้นมาก และเกิดขึ้นในเวลาใกล้ ๆ กัน หนึ่ง. การทูต จีนเรียกเจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นเข้าพบ และขอให้ถอนคำพูด รายงานจาก ThaiPBS และ Reuters บอกตรงกันว่า จีนเรียกเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นเข้าพบ พร้อมส่งข้อความแบบไม่อ้อมค้อมเลยว่า ญี่ปุ่นต้องถอนคำพูดนี้ เพราะเป็นการท้าทายอธิปไตยของจีน นี่ถือว่าแรงมาก เพราะโดยทั่วไปการทูตจะใช้ภาษาแบบนิ่มๆ เช่น ขอชี้แจง ขอแสดงความกังวล แต่ครั้งนี้จีนพูดแบบเป็นคำสั่ง สอง. วัฒนธรรมและซอฟต์พาวเวอร์ จีนยกเลิกคอนเสิร์ตของศิลปินญี่ปุ่นหลายงาน โดยอ้างเหตุผลด้านความสัมพันธ์ทางการทูต นี่เป็นสัญญาณสำคัญครับ เพราะจีนใช้วัฒนธรรมเป็นเครื่องมือกดดัน และคนจีนจำนวนมากเสพสื่อ ดูอนิเมะ ฟังเพลงญี่ปุ่น การยกเลิกคอนเสิร์ตคือการส่งสัญญาณไปยังสังคมว่า ความสัมพันธ์ตอนนี้อยู่ในโหมดไม่ปกติแล้ว สาม. เศรษฐกิจและท่องเที่ยว จีนเริ่มใช้แรงกดดันทางอ้อม จีนออกคำแนะนำให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการเดินทางไปญี่ปุ่น เพราะสถานการณ์ความสัมพันธ์ตึงเครียด ผลคือ นักท่องเที่ยวจีนจำนวนมาก ยกเลิกการเดินทางทันที ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าตั๋วถูกยกเลิกไปแล้วกว่า สี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน ใบ และตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เรือสำราญจีนหลายบริษัท เริ่มเลี่ยงไม่แวะญี่ปุ่น ตามรายงานจาก Reuters วันนี้ นี่คือการใช้เศรษฐกิจท่องเที่ยว เป็นเครื่องมือบีบญี่ปุ่น โดยไม่ต้องประกาศคว่ำบาตรแบบเป็นทางการ สี่. คำพูดแข็งกร้าวในเวทีโลก นอกจากในจีนเองแล้ว นักการทูตจีนในหลายประเทศยังออกมาพูดแข็ง ใช้ถ้อยคำลักษณะว่า ญี่ปุ่นสร้างความเสี่ยงไม่จำเป็นในภูมิภาค และกำลังเล่นกับไฟเรื่องไต้หวัน นี่คือสไตล์ Wolf Warrior แบบเต็มพิกัด คือไม่รอไม่ลงน้ำเสียง แต่ตอบโต้แบบตรงไปตรงมาทันที จีนกำลังส่งสัญญาณว่า อย่าพูดเรื่องไต้หวันแบบนี้อีก และจีนเลือกใช้เครื่องมือทุกด้าน ตั้งแต่การทูต เศรษฐกิจ การท่องเที่ยว วัฒนธรรม เพื่อให้ญี่ปุ่นรู้สึกถึงแรงกดดัน แต่ที่น่าสนใจคือ จีนยังไม่แตะเครื่องมือหนักสุด เช่น แบนสินค้า หรือกีดกันการค้าแบบยาวๆ แปลว่าจีนกำลังเตือนขั้นแรก ถ้ายังไม่หยุดก็มีโอกาสที่จะไต่ระดับขึ้นอีก ทั้งหมดนี้คือภาพของ Wolf Warrior ที่กลับมาแบบเต็มพิกัดในสัปดาห์นี้
ก่อกันเลยนะครับ หลังจากจีนเดินเกมตอบโต้ญี่ปุ่นแบบหลายชั้น คำถามสำคัญคือ แล้วญี่ปุ่นทำยังไง คำตอบคือ ญี่ปุ่นตอนนี้โน้มเอียงไปทางสหรัฐแบบชัดมาก และวันนี้เรามีหลักฐานจากข่าวสดๆ ที่ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นว่า ญี่ปุ่นกำลังพยายามผูกสัมพันธ์กับวอชิงตัน เพื่อเป็นหลังพิงในสถานการณ์แบบนี้ วันนี้ Financial Times รายงานชัดเจนว่า สหรัฐประกาศว่า the U S has Takaichi's back หรือพูดบ้านๆก็คือเราหนุนหลังทากาอิชิเต็มตัว นี่เป็นถ้อยคำที่แรงมากนะครับ เพราะมันไม่ใช่ประโยคกลางๆ แบบว่า สหรัฐขอให้ทุกฝ่ายยับยั้งชั่งใจ แต่เป็นการบอกว่า ญี่ปุ่นพูดถูก เราสนับสนุนญี่ปุ่น และนี่แปลเป็นภาษาเกมภูมิรุทศาสตร์ง่ายๆว่า ญี่ปุ่นสามารถเดินหมากแข็งขึ้นได้ เพราะมีสหรัฐคอยค้ำหลัง ทีนี้ พอญี่ปุ่นรู้ว่ามีสหรัฐอยู่ข้างหลัง ทากาอิชิเองก็เริ่มวางท่าที่ชัดเจนขึ้น แม้จะไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับไต้หวัน แต่รัฐบาลญี่ปุ่นออกมาบอกว่า ญี่ปุ่นมีสิทธิ์ต้องปกป้องความมั่นคงของภูมิภาค คำพูดนี้เป็นสัญญาณบางๆครับ ว่าญี่ปุ่นไม่ถอยจากคำพูดเดิม แม้จีนจะกดดันให้ถอนคำพูดก็ตาม
อีกด้านหนึ่ง สหรัฐเองก็อาศัยจังหวะนี้ วิจารณ์จีนว่ากำลังใช้แรงกดดันทางเศรษฐกิจกับญี่ปุ่น ทั้งเรื่องท่องเที่ยว ทั้งซอฟต์พาวเวอร์ และข้อจำกัดทางการค้า มุมมองแบบกลางๆคือ สหรัฐกำลังใช้โอกาสนี้ ในการผูกญี่ปุ่นให้แน่นขึ้น เพราะญี่ปุ่นคือพันธมิตรสำคัญที่สุดในเอเชียตะวันออก ในขณะที่จีนกำลังขยายบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือหนึ่งในเหตุผลที่สถานการณ์มันไม่เย็นลง เพราะมันไม่ใช่แค่จีน versus ญี่ปุ่น แต่มันคือจีน versus ญี่ปุ่น บวกสหรัฐ และเมื่อสหรัฐเข้ามาอยู่ฝั่งญี่ปุ่นแบบไม่ปิดบัง มันทำให้ความตึงเครียดทั้งหมด ยกระดับขึ้นอีกขั้น
และเหมือนสถานการณ์จะยังไม่พอเดือด วันนี้ Reuters รายงานอีกประเด็นใหญ่ เป็นมุมจากไต้หวัน ซึ่งน่าสนใจมาก เพราะไต้หวันอยู่ใจกลางหมาบทั้งหมด เจ้าหน้าที่ระดับสูงของไต้หวันให้สัมภาษณ์ว่า จีนคือ Trouble Maker ของภูมิภาคนี้ แปลตรงๆ คือจีนเป็นตัวก่อปัญหาในเอเชีย คำพูดนี้แรงมากครับ เพราะปกติไต้หวันจะค่อนข้างระมัดระวังถ้อยคำ แต่ครั้งนี้เลือกใช้คำที่ชี้นิ้วตรงๆ ไม่มีการเบี่ยง ไม่มีการเล่นคำ เหมือนอยากส่งสัญญาณให้ประชาคมโลกจับตา พร้อมกันนั้น ไต้หวันยังได้แจกคู่มือเตรียมความพร้อมด้านความปลอดภัยให้ประชาชน ซึ่งเป็นเอกสารแนวทางว่าถ้ามีเหตุฉุกเฉินต้องทำอย่างไร ตรงนี้ทำให้หลายฝ่ายมองว่า ไต้หวันเองก็รู้สึกได้ถึงความเสี่ยงที่สูงขึ้น และแม้จะไม่ใช่สัญญาณสงคราม แต่เป็นการแสดงออกว่าไต้หวันไม่ประมาท ตรงนี้ผมอยากให้เห็นภาพว่า พอไต้หวันใช้ภาษาที่แข็ง มันจะกระตุกจีนอีกครั้ง เพราะจีนถือว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีน การที่ไต้หวันพูดตรงๆแบบนี้ ยิ่งทำให้ภาพรวมภูมิภาคตึงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง และถ้าเรามองแบบใส่แว่นวิเคราะห์ มันมีความน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่ง คือไต้หวันพูดแรงในวันที่จีนญี่ปุ่นกำลังทะเลาะกัน ซึ่งหมายความว่าไต้หวันอาจกำลังใช้จังหวะที่จีนแบ่งความสนใจ เพื่อส่งเสียงให้โลกฟังชัดขึ้นว่า เราอยู่ท่ามกลางความเสี่ยง อย่ามองข้ามเรา ทั้งหมดนี้มันไม่ได้เกิดแยกกันเลย แต่เชื่อมกันแบบชัดเจนมาก และมันคือสิ่งที่เราต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด
โอเคครับ คราวนี้เรามาถึงผลกระทบแบบจับต้องได้จริง ๆ เพราะเวลาประเทศมหาอำนาจขัดแย้งกัน สิ่งแรกที่สะเทือนก่อนมักไม่ใช่กองทัพ แต่มักจะเป็นเงิน การท่องเที่ยว และความเชื่อมั่นทางธุรกิจ เริ่มจากเรื่องที่เห็นผลเร็วที่สุด ท่องเที่ยว หลังจีนออกคำแนะนำให้คนจีนหลีกเลี่ยงการเดินทางไปญี่ปุ่นในช่วงนี้ กระแสก็เปลี่ยนทันทีครับ ตัวเลขการยกเลิกบิน ยกเลิกทริปพุ่งขึ้นรวดเร็ว ก่อนหน้านี้ตัวเลขแต่ประมาณ สี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน ใบ และตอนนี้ก็ยังขยับต่อเนื่องเพราะวันนี้หลายบริษัททัวร์จีน ประกาศพักเส้นทางญี่ปุ่นชั่วคราว
พอคนจีนไม่ไปญี่ปุ่น ผลกระทบที่ตามมาทันทีคือ โรงแรม ร้านค้า แหล่งช้อปปิ้งในเมืองใหญ่ เช่น โตเกียว โอซาก้า ฟุกุโอกะ เริ่มเงียบลงในบางช่วง ญี่ปุ่นพึ่งนักท่องเที่ยวจีนมากเป็นอันดับต้นๆ พอหายไปเกือบ ห้าแสน คนภายในไม่กี่วัน แรงกระแทกมันจึงหนักกว่าเห็นบนตัวเลขเยอะครับ และไม่ได้มีแค่ท่องเที่ยวในเมือง แต่รวมถึงธุรกิจเรือสำราญจีนด้วย วันนี้ Reuters รายงานว่า หลายบริษัทเรือสำราญของจีน เริ่มเปลี่ยนเส้นทาง จากเดิมที่ต้องแวะญี่ปุ่น ก็เลี่ยงไปแวะเกาหลีใต้แทน อันนี้เป็นนาฬิกาบอกความเชื่อมั่นเลยครับ เพราะการเปลี่ยนเส้นทางเรือสำราญเท่ากับการเปลี่ยนแผนรายได้ทั้งเที่ยว บริษัทจะไม่ทำแบบนี้ถ้าไม่มั่นใจว่าความตึงเครียดจะยังคงอยู่ต่อ ต่อมาคือเรื่องหุ้น แม้จะไม่ได้ร่วงหนักจนล่มสลาย แต่กลุ่มที่โดนแรงกระเพื่อมคือ หุ้นสายท่องเที่ยว สายการบิน ร้านดิวตี้ฟรี อาหารทะเลญี่ปุ่น โดยเฉพาะหลังข่าวจีนเตือนเรื่องการนำเข้า ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าโลกธุรกิจตอบสนองไวกว่าโลกการเมือง เพราะเงินไม่ชอบความไม่แน่นอน และที่สำคัญ ญี่ปุ่นเองรู้ดีว่าโดนกดดันทางเศรษฐกิจจะกระทบคะแนนนิยมรัฐบาล ซึ่งนี่แหละครับทำให้ความขัดแย้งครั้งนี้ มันไม่ใช่เรื่องของคำพูดอีกต่อไป แต่มันเริ่มกระทบชีวิตคนจริง ๆ แล้ว ตั้งแต่บริษัททัวร์ร้านค้าจนถึงคนทำงานในเมืองท่องเที่ยว ทั้งหมดนี้คือโดมิโนแรกของความตึงเครียดที่เราเห็นวันนี้อย่างชัดเจนครับ
ทีนี้เราขยับออกมามองภาพใหญ่ในระดับภูมิภาคกันบ้าง เพราะเวลาจีนกับญี่ปุ่นสองเศรษฐกิจใหญ่สุดในเอเชียตะวันออกมีปัญหา มันไม่ใช่แค่เรื่องของเขาสองคน แต่มันกระเพื่อมไปยังประเทศรอบข้างทันที เริ่มจากเกาหลีใต้ก่อนเลย วันนี้สื่อเกาหลีรายงานว่า การประชุม สาม ประเทศ เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น จีน อาจเลื่อนหรือหยุดชั่วคราว เพราะความตึงเครียดระหว่างจีนญี่ปุ่นทำให้บรรยากาศไม่พร้อม เกาหลีใต้จึงถูกลากเข้าไปอยู่กลางสมรภูมิแบบไกลๆ เพราะเกาหลีใต้เองก็ไม่อยากเลือกข้าง ทั้งสองประเทศคือคู่ค้าใหญ่เหมือนกัน แต่พอมีความตึงเครียดแบบนี้ เกาหลีใต้ก็ต้องระวังทุกคำพูด ทุกนโยบาย ไม่ให้กระทบสองมหาอำนาจในภูมิภาค ต่อมาคืออาเซียน หลายประเทศในอาเซียนรวมถึงไทย มีห่วงโซ่อุปทานร่วมกับจีนและญี่ปุ่นทั้งคู่ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมรถยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ ชิ้นส่วนไฮเทค ถ้าสองประเทศนี้เริ่มใช้มาตรการตอบโต้ทางเศรษฐกิจหนักขึ้น อัตราการผลิตส่งออกในหลายประเทศอาจสะดุดตามไปด้วย แปลว่า ความตึงเครียดครั้งนี้ไม่ได้อยู่แค่การเมือง แต่ลามไปถึงโรงงานทั่วอาเซียน สุดท้ายคือประเทศไทย ไทยได้รับผลกระทบทั้งด้านบวกและด้านลบ ด้านบวกคือ อาจมีนักท่องเที่ยวจีนไหลมาไทยมากขึ้น เพราะไม่ไปญี่ปุ่น ถ้าถามในมุมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย ถือเป็นโอกาส แต่ในอีกด้านหนึ่ง เราก็ต้องไม่ลืมว่า ไทยพึ่งการลงทุนจากทั้งจีนและญี่ปุ่น ถ้าสองประเทศนี้เขมรกันหนักขึ้น การแข่งขันด้านการลงทุนในภูมิภาค อาจชะลอ และอาจทำให้โครงการโรงงานใหญ่ ๆ ในไทยต้องหยุดดูท่าทีไปก่อน อีกมุมคือ ห่วงโซ่อุปทาน ถ้าญี่ปุ่นกังวลกับความมั่นคงในภูมิภาค อาจโยกฐานผลิตบางส่วน ไปยังประเทศที่ปลอดภัยกว่า หรือถ้าจีนกดดันด้านการค้าบางอย่าง ไทยที่อยู่กลางห่วงโซ่ก็ต้องปรับตัวตาม ทั้งหมดนี้คือผลกระทบแบบลูกโซ่ที่เราเห็นได้ชัดมาก จากความตึงเครียดที่ ในตอนแรกดูเหมือนเป็นแค่สงครามคำพูด แต่ตอนนี้ลามไปถึงเศรษฐกิจ ท่องเที่ยว การลงทุน และความมั่นคงของประเทศรอบข้างทั้งหมด และหลังจากนี้เราจะไปวิเคราะห์กันว่า ภาพใหญ่ของเกมอำนาจในเอเชียกำลังจะเดินไปทางไหน
โอเคครับ มาถึงส่วนที่ผมอยากให้ฟังที่สุด คือภาพใหญ่หรือ Big Picture ว่าสถานการณ์จีนญี่ปุ่นตอนนี้กำลังพาเอเชียไปทิศทางไหน ถ้ามองผิวเผิน หลายคนอาจคิดว่าเป็นแค่สงครามคำพูด หรือการเมืองระหว่างประเทศแบบเดี่ยวก็ผ่านไป แต่จริงๆ แล้วมันลึกกว่านั้นมากครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือ ทั้งจีนและญี่ปุ่นกำลังสร้างสมการใหม่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออก จีนอยากรักษาเส้นแดงของตัวเอง โดยเฉพาะเรื่องไต้หวัน จีนมองว่าถ้าปล่อยให้ญี่ปุ่นพูดประโยคแบบนี้ได้ วันหนึ่งอาจกลายเป็นการยอมรับโดยปริยายว่าประเทศอื่นมีสิทธิ์เข้ามายุ่งกับไต้หวัน ซึ่งจีนไม่รับในทุกกรณี ส่วนญี่ปุ่นเองภายใต้ผู้นำใหม่อย่างทาคาชิ ต้องการแสดงให้เห็นว่า ญี่ปุ่นพร้อมมีบทบาทด้านความมั่นคงในภูมิภาค และไม่อยากถูกมองว่าเป็นผู้เล่นฝ่ายรับอีกต่อไป เหมือนที่เคยเป็นในช่วงหลังสงครามโลก พอจับสองแรงนี้มาชนกัน มันเลยเกิดสิ่งที่เราเห็นในวันนี้ คือความตึงเครียดที่ไม่มีใครอยากถอยก่อน อีกจุดที่สำคัญมากคือสหรัฐ เพราะตอนนี้สหรัฐหนุนหลังญี่ปุ่นแบบเต็มตัว สิ่งนี้ทำให้สมการใหม่กลายเป็นภาพดังนี้ครับ จีนเท่ากับต้องปกป้องเส้นแดง ญี่ปุ่นเท่ากับต้องปกป้องบทบาทใหม่ สหรัฐเท่ากับต้องปกป้องสมดุลอำนาจในเอเชีย สมการ สาม ตัวนี้ผูกกันแน่นขึ้นทุกปี และปีนี้คำพูดเดียวของผู้นำญี่ปุ่น เหมือนกดปุ่มให้สมการทั้งชุด เข้าสู่โหมดความเสี่ยงมากขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นไม่ใช่แค่ปัญหาเฉพาะกิจ แต่มันคือสัญญาณว่า เอเชียตะวันออกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ยุคที่การแข่งขันจะเข้มข้น และมีทั้งการทูต เศรษฐกิจ ความมั่นคง พัวพันกันแน่นกว่าเดิม
คราวนี้เรามาดูว่าอนาคตจะไปทางไหนได้บ้าง ผมสรุปออกมาเป็น สาม ฉากง่ายๆ แบบฟังแล้วเห็นภาพเลยครับ ฉากที่ หนึ่ง ตึงเครียดหนักขึ้น โอกาสสูง จีนอาจเพิ่มมาตรการกดดันญี่ปุ่น จากเดิมที่ใช้ท่องเที่ยว วัฒนธรรม การทูตก็อาจไปสู่ระดับเศรษฐกิจมากขึ้น เช่น การจำกัดนำเข้าสินค้าบางประเภทจากญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเองก็ไม่ถอย เพราะมีสหรัฐหนุนหลัง และไต้หวันก็ใช้ช่วงนี้ส่งเสียงแรงขึ้น ถ้าเป็นฉากนี้ เอเชียจะอยู่ในภาวะที่เรียกว่า ตึงแต่ไม่แตก แต่เสี่ยงมากขึ้นเรื่อยๆ ฉากที่สอง คงสถานการณ์ แต่ไม่คืนความสัมพันธ์เดิม โอกาสปานกลาง ทั้งสองประเทศจะยืนอยู่ในจุดของตัวเอง ไม่ถอยและไม่รุก แต่ประคองไว้ไม่ให้บานปลาย ความร่วมมือด้านเศรษฐกิจบางส่วนจะเดินต่อ แต่ความไว้ใจหายไปเยอะ คล้ายสงครามเย็นย่อยๆ ที่ยังอยู่ร่วมกันแต่ไม่สนิทเหมือนเดิม ฉากที่ สาม ผ่อนคลาย แต่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป โอกาสต่ำในระยะสั้น ญี่ปุ่นอาจส่งสัญญาณนิ่มลง จีนอาจลดโทนคำพูดลง แต่ภาพรวมความสัมพันธ์ยังคงมีรอยร้าวลึก เพราะประเด็นไต้หวันและการสนับสนุนของสหรัฐทำให้ความเชื่อใจกันกลับมาได้ยากมาก ทั้งหมดนี้คือ สาม เส้นทางหลัก ที่เราต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดในเดือนข้างหน้า ว่าจีนญี่ปุ่นจะเดินไปทางไหน และโลกจะต้องเตรียมตัวอย่างไร
และนี่คือภาพรวมทั้งหมดของสถานการณ์รอบวันนี้ครับ ตั้งแต่คำพูดของผู้นำญี่ปุ่น จนถึงการตอบโต้ของจีน การเข้ามามีบทบาทของสหรัฐ เสียงของไต้หวัน และแรงกระเพื่อมที่ส่งไปถึงทั้งเอเชีย รวมถึงประเทศไทยเราเอง สิ่งที่เกิดวันนี้สอนเราว่า เรื่องภูมิรัฐศาสตร์มันอยู่ใกล้กว่าที่คิด มันไม่ได้อยู่แค่ในการประชุมของผู้นำแต่กระทบตั้งแต่ราคาหุ้น การท่องเที่ยว ไปจนถึงเศรษฐกิจในชีวิตประจำวันของคนธรรมดาธรรมดาอย่างพวกเรา สุดท้ายนี้ครับ ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ คุณคือพลังสำคัญที่ทำให้ผมอยากเล่าข่าวใหญ่ให้เข้าใจง่ายขึ้นทุกวัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดข่าวใหญ่แบบมุมมองลึกๆ จาก TANIN Podcast แบบนี้อีกครับ แล้วเจอกันในตอนหน้า สวัสดีครับ